ก็เป็นแค่สัญญาปากเปล่า กระทั่งพรรคประชาชาติก็ยังบอกว่านโยบายของพรรคก้าวไกลบางอย่างเรื่องเปิดเสรีสุราไม่ขัดกับหลักศาสนาอิสลาม เพราะฉะนั้นโอกาสที่ เอ็ม โอ ยู จะถูกฉีกเนี่ยก็ก็จะมีสูงมากนะฮะแล้วก็ ตั้งรัฐบาลเนี่ยไม่สำเร็จ
สืบเนื่องจากที่ทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.อานนท์ ศักดิ์วรวิทย์ คณะสถิติประยุกต์ สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ ได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าว TOP NEWS โดยระบุว่าพรรคก้าวไกลไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้แน่นอน จึงมีการวิเคราะห์เป็นการพยากรณ์บันไดหกขั้นแห่งความวุ่นวายในชาติบ้านเมือง หนึ่ง เอ็ม โอ ยู เป็นแค่ละคร สุดท้ายก็ฉีก เอ็ม โอ ยู ทิ้ง ไม่มีผลอะไรทั้งสิ้น สอง การจัดตั้งรัฐบาลโดยพรรคก้าวไกลไม่มีทางสำเร็จ เพราะไม่มีพรรคไหนจริงใจกับพรรคก้าวไกลสักพรรคการเมืองเดียว สาม พรรคก้าวไกลจะขนมวลชนลงถนน สี่ ตัดสิทธิ์ทางการเมืองนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์และว่าที่สสก้าวไกลทั้งหมดเป็นโมฆะทั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน ห้า สถานการณ์จะบานปลายเกิดความรุนแรงโดยมีมือที่สามหรือต่างชาติเข้ามาแทรกแซงสถานการณ์ หก อำนาจรัฐนั้นก็อยู่ที่ปลายกระบอกปืน และหลังจากนั้นจะเกิดการกวาดล้างบ้านเมืองจะวุ่นวายอีกสักพักต้องใช้เวลานานกว่าจะสงบ
คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ คือ เอ็ม โอ ยู ซึ่งมันเป็นบันทึกความตกลงเข้าใจร่วมกันเนี่ยนะฮะ Memorandum of Understanding มันไม่ใช่สัญญาทางกฎหมาย แล้วก็ไม่มีบทลงโทษอะไร ก็เป็นแค่สัญญาปากเปล่า ซึ่ง จะทำตามหรือไม่ทำตามก็ได้ ไม่มีบทลงโทษอะไร ไม่มีผลผูกมัดอะไรทั้งนั้น เพราะฉะนั้น ท่าทีของพรรคการเมืองอื่นๆที่ ที่เรียกว่าฝ่ายประชาธิปไตยหรืออะไรก็ก็ตามแต่นะครับ เขาก็ อาจจะไม่ร่วมกับรัฐบาลก็ได้ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการออกตัวนะ กระทั่งพรรคประชาชาติก็ยังบอกว่านโยบายของพรรคก้าวไกลบางอย่างเรื่องเปิดเสรีสุราไม่ขัดกับหลักศาสนาอิสลามนะ คุณทักษิณก็บอกว่าจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เพราะฉะนั้นจะไม่ ไม่ไม่สังฆกรรมกับคนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะที่ไม่ไม่จงรักภักดี เพราะฉะนั้นโอกาสที่ เอ็ม โอ ยู จะถูกฉีกเนี่ยก็ก็จะมีสูงมากนะฮะแล้วก็ ตั้งรัฐบาลเนี่ยไม่สำเร็จก็อาจจะมีมวลชน ฝั่งที่เซฟหนึ่งหนึ่งสองออกมาปะทะกันนะผมไม่ได้อยากให้เกิดการนองเลือดนะฮะแต่ว่าในสถานการณ์ซึ่ง มวลชนสองฝ่ายปะทะกันเนี่ยมันมีมือที่สามหรืออาจจะมีต่างชาติเข้ามาแทรกแซง เพื่อให้เกิดความวุ่นวายนะอาจจะมีการฆ่าแกนนำบางคนนะคนบางคนอาจจะถูกเก็บ นะเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าประชาชนอาจจะที่มาประท้วงอาจจะมีระเบิดสักลูกหนึ่งแล้วก็เกิด เกิดการนองเลือดนะฮะนะเมื่อนั่นก็ก็สถานการณ์จะวุ่นวายเนี่ยนะครับพอสถานการณ์เริ่มวุ่นวายมันก็มีความจำเป็นต้อง reset นะครับอำนาจรัฐนั้นก็อยู่ที่ปลายกระบอกปืนก็จะเป็น step ที่หก
ล่าสุด ดร.อานนท์ ศักดิ์วรวิทย์ อาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์ สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ ได้โพสต์เฟซบุ๊กว่า ทำไมแกนนำของคณะก้าวหน้าและพรรคก้าวไกลจึงไม่ยอมมาดีเบตกับอานนท์ ผมมีไส้ศึกในพรรคก้าวไกล เขาสืบและแจ้งมาว่าที่ผมท้าดีเบตกับคนในพรรคก้าวไกลและคณะก้าวหน้า พวกนั้นเขาจะไม่มีวันมาดีเบตกับผมอีกด้วยเหตุผลสองประการ ประการแรกเขาบอกว่าพวกเขายืนคนละฝั่งกับดร.อานนท์ เพราะฉะนั้นจะดีเบตไปทำไม ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะมาคุยกัน เพราะจะคุยกันอย่างไรก็ไม่มีวันรู้เรื่อง ประการที่สอง เขาบอกว่าเขาเสียเปรียบถ้าจะมาดีเบตกับผม เพราะมาตราหนึ่งหนึ่งสองยังไม่ถูกยกเลิก ผมขอไม่แสดงความคิดเห็นอะไรในตอนนี้ แต่อยากให้เพื่อนๆช่วยกันแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store